ผ่านมานะครับ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์เสริมของ GoPro นะครับ นั่นก็คือ bite mount นะครับ ตัวนี้ วิธีใช้ก็คือติดกับตัวกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็กัดคาบ ก็หันปลายหันมา มันก็จะให้มุมมองเหมือนเปรียบเสมือนตัวเรา ด้วยความที่มันเล็กกระทัดรัด ใส่ไปไหนแล้วก็เดินถือไปถือมาอะไรเงี้ยครับ ก็มันก็จะเหมาะกับการถ่ายเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน ว่าเราทำอะไรบ้าง แล้วก็มันจะให้มุมมองเหมือนกับตัวเราไปอยู่ในตรงนั้น เช่นทำกับข้าว หยิบคีบ จับ เดินเล่นอะไรเงี้ย ว่ามันจะเหมือนแบบว่าเราหันไปเจออะไรบ้าง พบกับอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับ ทีนี้ผมได้ซื้อตัวนี้มา หลายคนสงสัยว่ามันจะใช้กับกล้องตัวนี้ได้ไหม GoPro ปกติ เพราะตัวนี้มันเป็นของ Hero Session ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะลองเปิดกล่องพร้อมกันครับ ก็ไปดูครับ ครับก็มาเริ่มกันที่ GoPro Hero ปกติ ก็ตัวนี้ผมทิ้งกล่องไปแล้วขออภัย ซื้อมาจาก Duty Free ที่สนามบินต่างประเทศนะครับ ก็เลยไม่เอาไม่เอากล่องเข้ามา ที่มันมีนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ ตัวคาบ แล้วก็น็อต แล้วก็ตัว อุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวตัวนี้เหมือนจะเป็นฟองน้ำนะครับ ไว้ติด ตัวนี้ก็จะมีกาวให้ ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ตัวนี้มัน แถมมาให้หรือเปล่า มันน่าจะติดตัวเปลี่ยนกับตัว อ่า housing กันน้ำของ GoPro นะครับ แล้วก็จะแปะเข้าไปนี้ เพื่อป้องกันการ จมน้ำนะครับ เวลาจะเล่นกีฬา extreme หรือ อะไรที่มันอยู่น้ำลึกๆ ซึ่งถ้าตัวนี้ตกลงไปจมนะครับ อันนี้คือของปกติ มันก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ ตัวนี้ก็เสริมเหมือนเป็นตัวเสริม มาทีนี้มาของ Session เราจะแกะกล่อง แกะกล่อง นี่กัน นี่นะครับ ในนี้ก็ตามเคยครับ คู่มือ ไม่โยนนะครับ เราจะไม่โยนนะครับ เขาให้มาก็อ่านก็ได้นะครับ เราเราไม่โยนนะครับเนี่ยเราไม่โยน ตัวนี้ก็จะเป็น ฟองน้ำโอ้โห โอเคเลย แน่นมาก น้ำหนักเบาด้วยครับ ไม่ต้องใช้ตัว กาว สาม เอ็ม เลย เหมือนตัวรุ่นปกติ อือหือ ชอบครับ แล้วก็ตัวนี้อ่าก็จะเป็น Not Go ไปก็ แกะกันนะครับ ก็ตัวนี้ หมดแล้ว Hero Session นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ สามอย่างนี้ ทีนี้มาลองกันว่าจะใช้กับ GoPro ของผมลอง Hero เจ็ด แล้วกัน ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน Hero เจ็ด ก็จะเป็น Housing แยกออกมาอีกทีนะครับ อันนี้ของ Session นะครับ วิธีติดก็คือมันจะมีตัวขอบ ยางตัวนี้อยู่ฝั่งหลังกับหน้าจอ อยู่ตรงข้ามกับหน้าเลนนี่แหละอ่าก็เสียบเข้าไป โอ้ ใช้ได้ สรุปคือ ใช้ได้นะครับ นี้มาเทียบขนาดดู แกะก่อนแกะ ขนาดก็เหมือนกันเลยนะครับ เท่ากันเลย งานเดียวกันเลย โอเค เท่ากับว่าตอนนี้ผมมี สองอันแล้ว สิ่งที่จะต้องเติมก็คือดูทรงแล้วจะต้องซื้อตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ดีมากนะครับ ผมส่วนตัวชอบ ก็ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบถ่ายมุมมองตัวโพบตัวนี้นะครับ ก็มันจะให้อะไรได้ ให้มุมมอง เป็นอีกมุมมองหนึ่ง ก็เวลาทำกิจกรรมอะไรมันก็จะ สะดวก แต่ว่า มันจะต้องคาบอยู่ตลอดเวลา ไม่สิ เวลาจะถ่ายมันจะต้องคาบ ซึ่ง อาจจะดูแปลกตาต่อชาวบ้านเขาเวลา ไปไหนต่อไหนนะครับ แล้วก็ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่การใช้งาน แล้วแต่การประยุกต์ แล้วแต่ วิดีโอที่เพื่อนๆพี่ๆจะต้องการถ่ายว่าอยากให้ได้มุมมองไหน นะครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สถานีก็รักษาตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ